เมื่อค่ำวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะเดินหน้าหาเสียงบริเวณถนนคนเดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยืนยันชัดเลยค่ะว่าถ้าได้กลับมาเป็นรัฐบาลนะ
ค่ะ
คนละครึ่ง พลัส เนี่ยจะกลับมาแน่นอนค่ะ
จริงๆเนี่ยทุกที่ทุกพื้นที่ที่คุณอนุทินลงพื้นที่ไปพี่น้องประชาชนถามก่อนเลยท่านนายก
ค่ะ
คนละครึ่งอ่ะ
<laughs> ก็อยากให้ไปต่อ
ได้ไหม ยังมีต่อไหม
ใช่ค่ะหลายๆคนก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นโครงการที่ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะเราคนนึงก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะ
เออ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ฮีลใจประชาชนได้ดี
จริงค่ะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะคุณอนุทินเนี่ยยังให้สัมภาษณ์ถึงนโยบายของพรรคภูมิใจไทยด้วยว่าไม่มีนโยบายประชานิยมแต่เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ พร้อมเดินหน้าโครงการ Land Bridge ค่ะในพื้นที่จังหวัดระนองส่วนผลสำรวจความเห็นต่อคะแนนนิยมนะคะการเมืองในพื้นที่ภาคใต้นะคะก็ดูไว้เป็นกำลังใจแต่ยังเชื่อมั่นเรื่องของการลงลงพื้นที่ทุ่มเทสม่ำเสมอใกล้ชิดประชาชนให้มากที่สุดไม่ได้เอาผลโพลมาเป็นตัวนำในการลงพื้นที่เยี่ยมชาวบ้านนะคะส่วนการขึ้นเวทีดีเบต คุณอนุทินเนี่ยบอกว่าหากเป็นดีเบตจะไปแต่ถ้าเป็นการเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างคิดว่าจะกำจัดคู่แข่งหรือจะสร้างข้อขัดแย้งต่างๆคุณอนุทินบอกว่าไม่ไปนะขอนำเวลาเนี่ยไปหาประชาชนและใช้เวลาราชการให้เป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองจะดีสักกว่าค่ะ
คือจริงๆคุณอนุทินเคยพูดตั้งแต่แรกแล้วบอกว่าถ้าเวทีดีเบตแบบสร้างสรรค์คือแต่ละพรรคเสนอนโยบายของตัวเองและให้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินใจอันนั้นจะไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นการดีเบตเพื่อขึ้นเวทีไปโจมตีนโยบายของพรรคอื่นๆคุณอนุทินบอกว่ามันเสียเวลา
เถียงกัน ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ไปเอาไปดูพรรคกล้าธรรมกันหน่อยค่ะเมื่อวานเขาเปิดเวทีปราศัยใหญ่นะที่โรงเรียนปาดังตินสุรานนท์อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา
ค่ะ โอ้โหนี่พี่น้องประชาชนมาให้กำลังใจเพียบเลย
เนี่ยนำทีมหัวหน้าพรรคเลยค่ะ
ค่ะ
คุณนฤมลพินโยสินวัฒน์ หัวหน้าพรรคบอกว่าสิ่งที่ทำให้พรรคเสนอชื่อร้อยเอกธรรมนัสเป็นแคนดิเดตนายกคือ กล้าทำจริงกล้าชนปัญหาไม่ยอมให้นายทุนเอาเปรียบเกษตรกรคัดค้านการนำเข้าสินค้าเกษตรที่กระทบชาวบ้านแล้วก็จะมีการผลักดันแก้กฎหมายสปก สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรและประกาศก้าวต่อไปคือการยกระดับเป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ
ค่ะขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ได้ขึ้นปราศัยเองด้วยยืนยันค่ะพรรคกล้าธรรมให้เกียรติพี่น้องชาวมุสลิมภาคใต้ให้ความสำคัญกับตัวแทนมุสลิมทั้งในฐานะรัฐมนตรีและผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อมากที่สุดอย่างที่ก่อนหน้านี้คุณธรรมนัสบอกไปผมพูดจริงทำจริงเนี่ยเอาเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ่า ดูแลสินค้าเกษตรนะเพราะท่านเคยนั่งรัฐมนตรีเกษตรนะ
ถูกต้องค่ะที่แกจะเข้าใจ
ค่ะ
เกษตรกรมากขึ้นนะคะแล้วนี่พี่น้องประชาชนไปให้กำลังใจเพียบเลยขณะที่อีกพรรคใหญ่พรรคหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะพรรคเพื่อไทยนำโดยนายยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นำทัพใหญ่เพื่อไทยค่ะไปช่วยผู้สมัครสสนี่ ขึ้นรถคาราวานหาเสียงแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะขึ้นปราศัยด้วยนะคะที่หอประชุมเทศบาลเมืองพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีและแกก็บอกอีกด้วยนะคะว่าวันเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันเริ่มต้นแห่งความหวังของชาวชลบุรีเลือกยศนันท์เลือกเพื่อไทยเข้าไปเลือกทั้งสิบเขตเข้าไปประเทศไทยเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนความหวังเป็นความจริงซึ่งพร้อมมากแล้วนะคะที่จะเข้าสู่วงการการเมืองเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คนไทยไร้จนชาวชลบุรีต้องไร้จนเพื่อไทยทำได้แน่นอนพร้อมเดินหน้าพรบ อากาศสะอาดให้กับอุตสาหกรรมเดินหน้าไปด้วยกันได้รวมถึงดูแลมหาวิทยาลัยบูรพาด้วยแกบอกว่าจะให้เป็นมหามหาวิทยาลัยที่ติดท็อปร้อยของโลกด้วยค่ะและปัญหายาเสพติดก็ต้องหมดไปด้วย
นี่เยือนถิ่นคุณยศนันเลยนะเพราะว่าคุณยศนันเคยเรียนอยู่ที่ชลบุรี
ค่ะ อ๋อเหรอ
เมื่อวานนี้ขึ้นรถคาราวานไปพอผ่านโรงเรียนเดิมเนี่ยก็พูดออกไมค์เลยนะคะประกาศเลยว่าเนี่ยโรงเรียนผม
ค่ะ อ๋อ
เคยเรียนที่นี่
ถึงว่าให้การต้อนรับ
ไม่มีชลบุรีไม่มียศนัน
ค่ะ นี่ถึงว่าให้การต้อนรับกันอย่างดีเลยพี่น้องประชาชนนะคะ
ใช่ค่ะ